คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินสำหรับมะดำเพิ่งกลับมากันเนี่ยนะฮะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อมะดำไม่รู้หรอกบนถ้ำเนี้ยเป็นถ้ำนาคาแต่ก็คือลักษณะที่มันไปคือเป็นอย่างนี้จริงๆเขาเชื่อกันว่าเป็นพญานาคสององค์ถูกสาปเอาไว้ว่าณจุดตรงเนี้ยถ้ำนี้มันมีมานานแล้วล่ะแต่ปรากฏว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาอยู่ดีๆสองสามปีเนี้ยเกล็ดงูอ่ะมันชัดขึ้นปรากฏไปปุ๊บ
หุย
ทำให้เรารู้ว่าอย่างฮะว่ามันก็มีความเป็นไปได้ถ้าคุณอยากจะถามว่าพญานาคเป็นยังไงคุณแน่จริงคุณไปท้าอยู่ที่บึงโขงหลงสิฮะเราเคยเล่าอยู่แล้วว่ามีตำนานเหมือนกับแต่ละพื้นที่เขาจะมีตำนานเล่าเล่าเกี่ยวกับว่าปู่อือลือหรืออะไรกันมาสาบานอันนี้ไม่ได้เล่าที่ไหนมาก่อนก่อนไปฝันติดติดกันเลยสามวันไปให้ถึงนะขึ้นให้ถึงนะแต่ผู้ชายที่มาเนี่ยคือหล่อมากถ้ายังจำภาพตัวเองว่าทำไมแบบผู้ชายทำไมมันจะหล่อได้ขนาดนั้นเลยวะในฝันแล้วก็ฟัง YouTube อะประวัติหรือถ้ำนาคาประวัติฉันคงจะฟังเยอะไป
อืม
ฉันคงจะฟังประวัติเยอะไป
เออ อืม
อยู่ดีๆก็มีคนคนหนึ่งที่แบบว่าฉันเคยแบบว่าสนิทกับเขาก็คือเขาเคยปั้นพระพี่มดครับผมไม่สบายครับ
ค่ะ
ผมจะตายครับตัวผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้เป็นหลักฐานแล้วฉันไม่เคยเล่าที่ไหน
อืม
สิบหกเดือนสี่พี่มดครับตัวผมเป็นอะไรไม่รู้ครับเป็นลอกหมดทั้งตัวอย่างนี้เลยผมจะเข้าโรงพยาบาลผมป่วยหนักครับตัวผมลอกไปหมดแล้วครับตอนนี้มึงมีเงินติดตัวไหมขอพี่มดสักสองหมื่นถึงสองหมื่นห้าได้ไหมครับอ่ะเอาไปรักษาตัวนะมึงกูโอนให้
อืม
ขอบคุณพี่มากครับระหว่างนั้นอ่ะก็แปลกนางก็บอกว่าเนี่ยนางก็เป็นคนป่วยอ่ะเธอนึกออกป่ะฉันจะไปถ่ายรายการยังไงฉันเห็นถ้ำนาคาปุ๊บฉันรู้ว่าฉันต้องต้องไปแค่บอกจะไปปุ๊บก็ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งบอกไปให้ถึงนะ
อืม
กลับไปให้ได้นะ
อืม
อยู่ดีๆปุ๊บอีบอสโตโน่บอกพี่มดครับผมต้องไปไหว้งูใหญ่ครับอ่ะอีบอสแล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะผมดวงติดขัดหมดเลยครับอีบอสโตโน่มันก็เป็นนักแสดงอิสระสักพักหนึ่งตอนแรกก็ติดต่อดาราไปเยอะแยะที่เป็นแขกรับเชิญก็เป็นอีซันประชากรว่ะไอ้ซันบอกพี่มดผมเคยไปมาแล้วพี่มดจะเดินขึ้นไหวเหรอแกคิดว่าคนอย่างฉันจะรู้จักฉันอะมาไปกลับอย่างต่ำสามชั่วโมงคือเดินไม่ใช่แบบมีมีนะเถาวัลย์น่ะลูกกับมีบันไดเหล็กขึ้นไปปุ๊บไอ้ซันบอกพี่มดผมเคยเดินขึ้นมาแล้วอ้าวซันนี่ไงวะ
อืม โอ้โฮ
แต่ชื่อไอ้ซันประชากรอ่ะปรากฏว่าปู่กาฟาเป็นคนตั้งชื่อประชากรให้อีซันไอเอขณะที่ป่วยจำไอ้อุ๋ยได้ไหมอาจารย์อุ๋ยเนี่ยเป็นคนดูดวง
อ่ะ
อา ที่เปิดไพ่ป๊อก
ปรากฏว่าอยู่ดีปุ๊บไอเอก็ปั้นคุณหยุดที่รูปไอ้แจ็คไอเอก็ปั้นรูปเนี้ยขึ้นมาไอเอก็แบบพี่มดผมจะปั้นไปถวายบอกไปถวายอะไรวะที่หลังอ่ะจะปั้นเราอ่ะที่ป่วยอ่ะนี่
นี่เหรอพ่อแก่เนี่ยเหรอ
จะปั้นเราอ่ะก็บอกเราก่อนนะ
อืม
แล้วเขาชื่ออือลือ
โอ้
ปรากฏว่าอีนี่ก็เสือกปั้นหน้าเหมือนแต่ของจริงๆคือหน้าน่ะเหมือนแต่ก็คือจมูกอย่างนี้คือที่ฉันบอกหล่อเหลือเกินอ่ะ
เออ
แต่ฉันเห็นเป็นคนอีนี่ปั้นเหมือนเดียเลยก็คือในฝันคือหล่อแบบคนหาอะไรจะหล่ออ่ะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกหน้าไงหน้าณเดชน์อ่ะอีนี่ปั้นเสร็จปุ๊บหายป่วยค่ะ
ที่เป็นเกล็ด
ฉันก็เลยบอกอีเอ
ที่ตัวลอกอ่ะ
เดี๋ยวกูซื้อตัวให้ซื้อตั๋วมึงไปกับกูมึงเอาเขาไปไว้ที่นั่นไปถึงปุ๊บฉันก็ไปปุ๊บขอให้เดินให้ถึงนะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าวันนี้เหตุคนบึงกาฬ
เออ ค่ะ
ในระหว่างฉันบอกโอเคก็บวงสรวงใหญ่กันก็คือไหนๆฉันมาถึงแล้วในฝันออกไปถึงเนี่ยให้ฉันบวงสรวงนะว่ามาถึงแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันนี้ในระหว่างที่ฉันจุดธูปก็คือจุดธูปบวงสรวงว่ามาถึงแล้วอย่างนี้ก่อนขึ้นก็บวงสรวงใหญ่ก็มีคนมาบวงสรวงฉันมากมายปรากฏว่าธูปกลายเป็นอย่างเงี้ยฮะ เป็นรูปอะไรคุณดูเองแล้วกันคนบึงกาฬบอกพี่มดดูอ่ะ
อุ้ย
เป็นรูปพญานาค
อืม
ชัดแจ๋วเลย
มันก็ชัดเลย
อันนี้คือคนบึงกาฬเขาบอกแต่ฉันไม่รู้ตัวเองฉันเพิ่งมาเห็นเมื่อเช้านี้ยังไม่จบไอ้ปาล์มก็เดินขึ้นไปถึงข้างบนบนถ้ำนาก็ถ่ายรูปกันมาก็ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะหนึ่ง สอง
ใช่
เป็นหงอนขึ้นมาเนี่ย
เป็นหงอน
หงอนพญานาคว่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเรามองเฉยๆจะไม่เห็น
เฉยๆปรากฏคนที่ไปกับฉันคือคุณฝนเจ้าของออลมีเจ้าของแป้งออลมีเนี่ยก็เดินขึ้นไปมันก็ร้องไห้แต่อันนี้ฉันยังไม่ได้ถามคนอื่นไอ้องค์แอนนงแอนนาเจออะไรกันบ้างฉันไม่รู้มีไอโอ๊ตเดี๋ยวไอโอ๊ตคนหนึ่งที่เล่นซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังปรากฏว่าในระหว่างที่เดินขึ้นไปอ่ะฝนออลมีก็เดินขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆอีอีพี่มดดำแม่งหลอกฉันมาไหว้หินหรือเปล่าก็คือคิดในใจ
อา อืม อ๋อ
หลอกมาไหว้หินหรือเปล่าไอ้ฝนก็คือไปไหนมาก็เป็นเพื่อนกันอ่ะเป็นพี่น้องกันนี่แหละ
เออ
พี่มดหนูไม่ได้คิดนะหนูแค่คิดว่าหลอกให้ขึ้นมาว่าเนี่ยหินหินช่วงเนี้ย นี่คือทุกคนเจอทุกคนเจอเหมือนกันหมดไม่ต้องห่วงเนี่ยเนี่ยหินช่วงเนี้ยเนี่ยมันก็เอามือไปจับตรงเนี้ย
เออ ค่ะ
อาจจะฉันเปิดฝนออร่ามีดูพี่มด อยู่ดีๆหินทั้งอันน่ะแค่คิดนะนางก็ร้องไห้เลย
เออ
ปรากฏว่านี่ตอนนี้ไอ้หินทั้งหมดของนางอ่ะกลายเป็นมืองูอ่ะเลื้อยในมือนางเลย
เหมือนนิ่มๆใช่ไหม
ฟึบแล้วก็เลื้อยเนี่ยขยับให้ดู
เลื้อยแล้วโอ๊ยอีห่าเราคงเหนื่อยไปมั้งเราคงคิดจินตนาการไปเอง
อืม
ถ้าสมมติอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสิสักพักก็เลื้อยอีก นางบอกพี่หนูไม่ได้คิดเองเลื้อยใส่มือหนูทั้งหมดสามรอบอีโอ๊ตก็เล่นฉันก็เบิดเตือนทุกคนปรากฏว่าทริปนี้ยังไงรู้ไหมกระเทยสำรวจเพราะกระเทยกลัวตายนะเธอเนาะกระเทยจะกลัวเรื่องพวกนี้เนาะอีเด็กผู้ชายก็มันก็จะหามหามนี่คืออีโอ๊ตคือคนนี้อ่ะไอจีที่มันตามคนตามไปเยอะอีโอ๊ตก็ไปด้วยนี่นี่อีโอ๊ตก็ไปด้วยปรากฏอีโอ๊ตก็เดินเล่นกับแบบอุตส่าห์สำรวจมาตั้งนาน
อืม
อืม
ปรากฏมันก็เล่นกันมีเด็กผู้ชายก็คือมีพวกดาราเด็กวายไปกันเยอะอะเด็กซีรีส์วายไปกับฉันเกือบสามสิบสี่สิบคนนะเธอ
อืม
รู้แล้วแหละ
จริงๆ
ครับ
เด็กผู้ชายซีรีส์วายไปกับฉันสามสิบสี่สิบคนนะเธอ
แหม
ขบวนคุณแม่
เออรู้แล้วรถตู้หลายคันมากเรียงกันน่ะ
เออ รถตู้สิบสี่คันอะ
อื้อฮือ
อืม
อีโอ๊ตก็พูดเล่นในระหว่างทางก็เด็กเล่นเด็กมาไอเด็กมาเดินขึ้นเขามันสบายอยู่แล้วอะเขาพูดว่าน้ำหนักแกเท่าไหร่วะน้ำหนักคนนี้เท่าไหร่วะน้ำหนักคนนั้นเท่าไหร่วะ
อืม
มันก็บอกว่าอ๋อน้ำหนักอะเท่านี้สูงเท่านี้เท่านี้แต่ไข่อะหนักเด็กผู้ชายเล่นกันนึกออกป่ะ
เออ
อ่านึกออกครับ
อืมอืม
ๆๆ
หกโมงเช้ากูต้องพามันเข้าโรงพยาบาลบึงกาฬ
ทำไมคะ?
เป็นไร
ไส้เลื่อนออกมาถ้าอย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ใครไม่เชื่ออย่าลบเดี๋ยวฉันจะมาเล่าว่าปาฏิหาริย์ของที่เนี่ยมันมีอีกเยอะมากเลยเธอ
เออ
ต้องให้
ไส้เลื่อนออกมาซะอย่างนั้นน่ะ
เออ
ไส้เลื่อนออกมาอีกคนเด็กที่สองคนน่ะไส้เลื่อนมา มาบอกพี่ผมเห็นได้เพราะที่เออที่ศาลปู่อือลือเขาจะแจกพญานาค
อืม
มันเอามากำผมขอโทษครับผมขอโทษครับผมไม่ทำอีกแล้วมันเด็กมันพูดไม่เป็นอ่ะ
อืม
คือมันก็กะมาเที่ยวกับเราเล่นๆอ่ะ
อืม
ครับ
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันกำพญานาคอยู่ดีๆหมอคนแรกบอกว่าอ๋อ ไปโทรไปใช้ได้ที่โรงพยาบาลบึงกาฬหมอบอกว่าผ่าตัดด่วน
อืม
มันก็กำผมสำนึกแล้วผมจะเชื่อพญานาคอยู่ดีๆหมอเดินไปไหนไม่รู้ดันไส้มันเข้าไปหาย
แล้วก็หาย
หาย
ปาฏิหาริย์เกิดเยอะมากเลยนะคะทริปนี้
เธอโทรถามอีแอนนาซิมันเจออะไรบ้างหรือเปล่าให้มันมาไทยโทรศัพท์โทรถามอีแอนนาซิมันอยู่มันมันมันเจออะไรบ้างป่ะ
<chuckles> อืม
ลองไลน์หามาสิจะบอกว่าไงรู้ไหมจุดตรงเนี้ยเขาเชื่อเป็นเมืองลับแล คุณจะขึ้นไปถึงหรือเปล่าอ่ะไม่รู้เว้ย
อืม
แต่บนนี้พระเกจิอาจารย์หลายๆองค์เชื่อว่าพญานาคเขาอยู่นั้นจริงเขาก็เลยมีความเชื่อว่าปู่อือลือเนี่ยเป็นคนที่ชาวบ้านเขาบอกทุกวันนี้เขายังขึ้นมากันอยู่เลยนะ
ยังเจอปู่อือลือ
อืม
เป็นพญานาค
เขาก็บอกเป็นตำนานเป็นพญานาคทุกวันนี้เขาโดนสาปเป็นพญานาคแต่เขาก็มีความเชื่อว่าเวลาพญานาคที่อยู่นานๆตายก็จะกลายเป็นหินคำสาปพวกนี้มันจะพ้นคำสาปปู่อือลือจะกลับมามีทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็ต่อเมื่อเมืองเนี้ยเป็นเมืองใหม่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อฮะว่า
อืม
เมืองเนี้ย มันกลายเป็นเมืองใหม่เพราะเมื่อก่อนบึงกาฬอยู่กับจังหวัดหนองคายใครว่าคำชะโนดศักดิ์สิทธิ์คำชะโนดเรายังไม่เคยเห็นใช่ไหมอันเนี้ยยังเห็นของจริงๆได้อยู่ว่าพญานาคเวลาขึ้นอ่ะเป็นยังไงเขาเชื่อว่าจุดนี้เป็นประตูทะลุมิติแต่มันไม่ได้ไป
อืม
ต้องไปนะ
ง่ายไง
ต้อง
อ่า
ขอบอกว่ามันไม่ได้ง่ายต่อให้คุณแข็งแรงอีพวกเด็กซีรีส์วายของอีกอฟอะเพิ่งยี่สิบสิบกว่าซึ่งมันแข็งแรงกันหมดอยู่แล้วมันยังขึ้นไม่ถึงกันทุกคนเลย
จะขึ้นไปถึงได้
คุณแม่ไปสุดไหม
มันต้องศรัทธา
สุด
แม่ขึ้นถึงเหรอ
ด้วยอ่ะแล้ว
ฉันถึง
ที่คุณแม่ไปนั่งไปนั่งสมาธิ
เพราะในฝันฉันบอกฉันถามว่าในฝันฉันก็ขอเขาขออะไรเขาบอกเออ
อืม
ขึ้นไปให้ถึงนะรออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ศรัทธาล้วน
อืม
ฉันบอกเนี่ย ขออ่ะ ฉันถ้าเป็นอากาศร้อนอ่ะ มันนำไปไม่ได้นะ
อืม
ขึ้นไม่ไหวเพราะว่าเป็นคนดัดจริตอยู่แล้วร้อนไม่ไหวทำอะไรไม่ไหวอยู่แล้วถ้าร้อนเธอเชื่อไหมทั้งวันเธอโทรถามสิทุกคนอ่ะไม่มีแดดเลย
ๆรอ
อืม
ไม่มีแดดเลยแล้วก่อนหน้านี้พายุเข้าอ่ะไม่มีแดดไม่มีฝนเลยพวกเราถ่ายทำจนจนจนจบรูปที่เป็น เรื่องราวก็คือรูปนี้ฮะ
อันนี้คือ
อีแจ็คอ่ะอีแจ็คผู้ที่แบบไม่น่าจะถึงอ่ะ
เออ
ขึ้นไปจนจนถึงอ่ะจุดจุดหนึ่งถ้าคุณมีโอกาสไปกราบให้ได้นะฮะจุดจุดนั้นจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อทั้งหลายแปลกไหมแค่เราเดินขึ้นไปอ่ะแค่เอาตัวเราขึ้นไปกูจะแบกน้ำสักขวดกูยังไม่อยากจะแบกเลย
อืม
ขนาดฉันเอาลูกน้องไปเกือบยี่สิบสามสิบคนทุกคนทิ้งกูหมดอีโป๊ยป้าทิ้งกูหมด เหลือคนเดียวที่เดินตามฉันคืออีตั้ม
เออ
ค่ะ
ลูกน้องแค่สามสิบสี่สิบคนทิ้งกูหมดเปิดดูรูปที่เป็นหัวงู
อืม
อืม ที่เป็นหัวงู
ฉันไม่รู้เว้ยก็คือฉันก็ต้องแหมแต่งตัวเพื่อจะลงไอจีอยู่แล้วเธอนึกออกปะ
อืม
อืม
เพื่ออย่างเดียวถ่ายรูปเพื่อแลกยอดไลค์อยู่แล้วแล้วรูปเนี้ยมุมเดียวกับอีแจ็คด้วย
อืมใช่
อืม
ว่าถ้าคุณเดินไปข้างหลังเนี่ยเขาเชื่อว่าจุดตรงเนี้ยเป็นจุดขึ้นผ่านลงพญานาค
ทางขึ้นลง
ทางขึ้นลงเลยคนที่คิดเนี่ยไม่ได้ใครนะพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายหลวงปู่วังหลวงปู่คำพันธ์ตามตำนานอ่ะเขามีอยู่สองใช่ไหม
อืม
ที่อยู่ตรงเนี้ยถ้าสมมติคุณไปมันจะเป็นงูขดอยู่สอง
ค่ะ
ตอนแรกแต่ตอนนี้เราเจอหัวแค่หัวเดียว
อืม
เจอหัวอันนี้มันคงจะเป็นหินแล้วกระเทยก็คิดกันไปเองเขาก็เชื่อว่าจุดตรงเนี้ยมันเป็นเมืองบางบท เมืองบางบทมันเป็นประตูทะลุทะลุมิติก็ปรากฏว่าตรงเนี้ยถ้าคุณไปถึงเนี่ย
เมืองลับแล ใช่เสียง
เสียงอะไรครับ
คุณไปให้ถึงนะ
อืม
คุณไปให้ถึงสมมติมีโอกาสแต่การจะขึ้นมันไม่ใช่ใครที่อยากจะขึ้นไปได้เลยไปลงทะเบียนก่อนนะฮะถ้าคุณจะไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
อืม
คุณลองขึ้นไปดูถ้าคุณไม่เชื่อว่าพญานาคในชาตินี้มีจริงคุณลองขึ้นไปดูสองที่ที่คุณจะไปคือตำหนักปู่อือลือตำหนักปู่อือลือเนี่ยใครก็แล้วแต่ไปลองดีเคยขนาดมีพระมีเจ้ามีพระอะไปลองดีกับหลวงปู่คำพันธ์ ว่าไหนวะพญานาคอยู่ไหนวะ
อืม
เพราะทุกคนอะมนุษย์ทุกคนอยากเจอพญานาคหมดถูกต้องป่ะเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดกันเองว่ามันมีหรือเปล่าปรากฏพระจมน้ำตายหมดก็มีมาแล้วนะฮะ
อืม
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 ก็เหมือนกับที่ปั้นเสียงเช่นเอ๊ะจะไปปั้นเปิ้ลเลยพี่ผมปั้นเสร็จแล้วครับขอให้ผมปั้นอย่างนี้อย่างนี้
พี่จี้อยู่กับแอนนาไหม
นะแอนนาเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สรุปหล่อนกลับมาแล้วหล่อนเจออะไรบ้างไหมอ่ะเอาจริงๆฉันยังไม่ได้คุยกับหล่อนเลยเธอขึ้นไปบนนั้นเพราะนางเป็นคนที่ขึ้นไปกับฉัน
อืม
แล้วนางก็เดินอยู่หลังฉันตลอดเวลาเลยหล่อนว่าพญานาคบนนั้นมีจริงไหม
หนูจะบอกวันนี้หนูไม่ได้นอนเลยหนูโดนผีหลอก
อ่ะไหนเล่าให้นางเล่าหลังจากกลับมาเป็นยังไง
เอ้า
วันนั้นที่หนูไปขอคือหนูขอโชคขอลาภแล้วก็พอหลังจากกลับมาใช่ไหมคะเมื่อคืนเนี้ยเมื่อเช้าเนี้ยหนูจะต้องนอนหลับแล้วก็มีผีมาหลอกคือหนูก็ขอให้หนูมีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่ได้อยากถูกหวยเพราะว่าปกติหนูก็ไม่ใช่คนเล่นหวยเล่นอะไรและหนูเป็นคนที่ไม่ชอบแบบนี้หนูจะบอกว่าถ้าจะได้หวยได้อะไรขอให้ได้เป็นเงินเป็นงาน
อืม
วันนี้เป็นวันแรกที่หนูไลฟ์สดและมีคนดู สองหมื่นเจ็ดพัน คน
โอ้โฮ
อ
โอ้ย
ืม
เหรอ
จาก
ปกติหลักพันเนาะพี่แอนนา
จากเดิมจาก จากเดิมเท่าไหร่พี่แอนนา
ใช่ใช่ค่ะปกติหนูคนดูหลักพันวันนี้คนดูสูงสุดไปถึงเกือบสามหมื่นพี่จี้เนาะ
ดูพี่แอนนาอยู่ อืม
โห
เกือบสามหมื่นคนกับประเด็นน้องเปากับประเด็นเจนนี่แล้วเราก็กลัวมากว่าพ่อปู่คะถ้าจะดังแบบว่ามีงานเข้ามาแล้วอยู่ดีๆมีทัวร์เจนนี่มาลงก็ไม่เอานะไม่มีข้อความด่าเลย
โอ้
เออ
บรรยากาศที่เมื่อวานหล่อนขึ้นไปเป็นยังไงบ้างไหนเล่าสิ
เออเล่าเล่า
ต้องหนูต้องพูดก่อนถ้าเกิดคนรู้จักหนูจะรู้ว่าหนูว่าไม่มีทางขึ้นไปได้บนนั้นนะเพราะน้ำหนักหนูเกือบร้อยโล
อืม
น้ำหนักเกือบร้อยโลแล้วก่อนหน้านั้นหนึ่งวันแอดมิทเข้าโรงพยาบาลด้วยร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นางเข้าโรงพยาบาลก่อนไป
ให้น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลพอตอนเช้าต้องบินก็ถอดใส่น้ำเกลือบินต่อเลยค่ะ
อืม
ถามแอนนาก่อนไปที่เธอฝันตลอดเวลาถูกต้องไหม
ก่อนไปมาเข้าฝันบอกว่าจะได้ไปถ้ำพญานาคที่มีพญานาคที่ดุมากๆถ้าไปแล้วต้องตั้งใจเพราะว่าถ้าไปแล้วจะดีมากก่อนไปเนี่ยก็เจอเหตุการณ์หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นขับรถแล้วเจองูเห่าตัวยักษ์สรุปพอขับผ่านไปแล้วดูนึกว่าเรานึกว่าเราทับงูเห่าสรุปไม่มีงูจวบจนถึงวันที่ต้องเดินทางตอนเช้าหนูนอนหลับเหมือนมีคนมาปลุกให้ตื่นบอกรีบขึ้นเร็ววันนี้เธอจะได้สิ่งดีๆในชีวิตเธอไปแล้วเธอจะดีหนูพูดได้เลยพี่มดดำนะความจริงเนี่ยถ้าหนูไม่มีเหตุการณ์มหัศจรรย์หลายๆอย่างเกิดขึ้นเนี่ยหนูเดินไม่ถึงยอด
ไม่ถึงให้ตายยังไงมันยากลำบากมากเนอะเธอเนาะ
มันเหมือนกับการขึ้นเขาคิชกูฏสองครั้ง
เออ
โอ้โห
มันลำบากคือทางมันชันแบบเก้าสิบองศาอย่างนี้เลยเนาะ
ทางมันเป็นบันไดหนีไฟเหมือนบันไดหนีไฟให้เราวิ่งปีนขึ้นตลอดเวลาแล้วแบบเราไม่มีสิทธิ์เป็นลมหรือไม่สบายแต่ก็งงว่าพอไปถึงแล้วพอลงกลับมาเนี่ยงานติดต่อเข้ามาเยอะมากแล้วอะไรที่เป็นสิ่งดีๆก็เข้ามาตลอด
อืม
ก็ยังรู้สึกดีว่าการที่เราขึ้นไปสวดมนต์ตามที่มดดำวันนั้นน่ะยังรู้สึกดีว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเพราะปกติหนูนะพี่มดดำคนดูไลฟ์สดก็ไม่เคยสองหมื่นสามหมื่นวันนี้คนดูเกือบสามหมื่นอีกอย่างหนึ่งซื้อหวยก็ซื้อเล่นๆบ้าๆบอๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะถูกซื้อตัวเดียวก็ถูกก็ได้เงินมาเกือบแสน
อืม
อืม
คืองงเหมือนกันว่ามันเร็วเกินไปไหมคะกับการที่สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นพี่มดดำตอนที่พี่มดดำบอกหนูตรงที่ให้ให้ขอพรจากตรงเศียรตรงวังพญานาคอะค่ะ
อืม
หนูกล้าพูดเลยว่าตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่แรงที่สุดเพราะว่าหนูปวดขมับปวดหัวเหมือนจะอ้วกออกมาเราไม่ได้คิดไปเองหรือว่าเราไม่ได้ฟุ้งซ่านนะเพราะว่าเราเราเป็นคนที่เจอเรื่องอะไรแบบนี้บ่อยคือเราเราเราจะชอบคิดว่ากระเทยชอบมโนกระเทยชอบคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนั้นน่ะพอไปนั่งขอพรแล้วรู้สึกว่ามีอะไรมาบีบขมับแล้วพอไปถามอาจารย์ที่เปิดไพ่เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกหนูกล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าหลังจากนี้ถ้าเทปนี้ on air เมื่อไหร่คนจะต้องไปกันเยอะแน่นอน
ต้องติดต่อไปที่ในเพจเขาก่อน อืมถึงจะขึ้นได้
อือๆ ๆ
แล้วก็จำกัดคนขึ้นด้วย
ตรงจุดจุดหนึ่งถ้าคุณดูอ่ะจะเป็นจุดที่แบบว่าเป็นพระปฏิบัติจะมานั่งตรงนั้นกันคุณคิดดูขนาดเราเอาร่างขึ้นไปเนี่ยมันยังลำบากเลยถูกต้องไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพระแต่ละองค์พยายามแบกไม้แบกตะปูเพื่อขึ้นไปแบกเหล็กเพื่อขึ้นไปสร้างที่ปฏิบัติธรรมแล้วแปลกจุดตรงนั้นคืออะไรรู้ไหมตรงนั้นเหมือนมีคนมาปัดกวาดเช็ดถูทุกวันทั้งวัน
เหรอ
ไม่มีใบไม้เลยไม่มีเศษใบไม้เลยแม้แต่ใบเดียว
เหมือนมีคนมาคอยปัดกวาดเช็ดถูทั้งทั้งวันเนาะปรากฏว่าจุดตรงนั้นเขาบอกว่าเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกพญานาคปรากฏพวกฉันก็นั่งไหว้กันเว้ยถ้าสมมติเจอคนเดียวว่าหยุดถ่าย
ใช่ค่ะ
ทำไมอะ
ก็มีเสียงบอกว่ากราบเราจะถ่ายทำไมไม่ขอเราก่อนฉันสั่งหยุดถ่ายเลยจริงไหม
ตอนนั้นก็บอกว่าหยุดถ่ายแล้วให้ทุกคนขอพรพี่พี่มดดำก็บอกว่าขอพรเลยตรงนั้น
อืม เสียงอ่ะ
อืม
อืม
ฉันติดไวเลสฉันอ่ะฉันเป็นคนเวลาทำงานฉันก็ใส่สมองเพื่อนว่า
อ้อ
อืม
หยุดถ่ายเรา
อ้อ
ก็คือตอนนั้นกำลังจะพูดถึงพระเกจิอาจารย์อยู่
ค่ะ
อยู่กันเป็นเป็นสิบคนเอาผู้ติดตามฉันห้าคนแล้วถูกต้องป่ะไอ้แจ็คอยู่
อืม
อืม
หยุดไอ้โตนนท์มีบอสโตนนท์อยู่เสียงออกมาว่าอะไรรู้ไหมหยุดก่อนทำไมไม่ไม่ขอพรเราก่อนมาถึงแล้วอ่ะเราจะให้พรอยู่ดีๆหันไปปุ๊บคนคนหนึ่งอีตั้มลูกน้องฉันอีตั้มเสียจงสลบนอนไปอยู่ข้างๆแล้วค่ะเสียงออกมาอีกเดี๋ยวพ่อจะดีขึ้นนะจะมาขอเรื่องพ่อใช่ไหมฉันบอกอีตั้มมึงขอเรื่องพ่อเหรอ
อ๋อ อ้อ
ใช่ครับพ่อผมไม่สบายอยู่เอ้าเออสักพักหันไปอีแอนนาอีแอนนาน็อกแล้วค่ะอีแอนนาแบบปวดพี่อะไรเกิดขึ้นกับหนูหนูปวดหัวมากอะไรตอนนั้นเธอเป็นยังไงแอนนาไหนเล่าสิ
ก็ตอนนั้นก็บอกได้เลยว่าคือตอนเดินไปเราก็ยังคิดว่าเฉยๆแต่พอเขาบอกว่าเรื่องใบไม้หนูก็เอะใจเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเหมือนมีคนมาเก็บกวาดลานมาถูลานตลอดเวลาเพราะว่าตรงนั้นเกลี้ยงสะอาดเกลี้ยงเก่ามากหนูเล่าก่อนนะฮะพี่ก๊อฟเขาเพิ่งทักมาว่าได้งานใหญ่กล้าพูดเลยว่าคนที่ไปตรงนั้นแล้วมีจิตศรัทธาคุณจะได้พรเพราะว่าในความรู้สึกหนูนะหนูถามชาวบ้านแถวนั้นที่เขาเดินไปเดินมาเขาบอกว่า
เขาก็ไม่ถึงกันนะ
ปกติปกติไม่เห็นมาเปิดให้เห็นไม่กี่เดือน
วนอุทยานเขาก็พูดว่าถ้ำมันมีมาเป็นตั้งแต่ผมเกิดแล้วแต่มันเพิ่งมีเกล็ดงูจริงๆ
อื
อื
ม
ม
ปรากฏมันจะเกิดพร้อมกับเก้าปีบึงกาฬได้ยังไงตึกสิงหาคมเพิ่งครบเก้าปีบึงกาฬไอ้แจ็คเนี่ยเชิญปู่อือเสียเนี่ยเข้าไปที่ปู่อือลือ
อุ้ย
ค่ะ
ตอนนั้นปุ๊บฉันหันไปอุ๋ยอุ๋ยซึ่งไม่น่าถึงอุ๋ยจะเป็นลมนะเธอเนาะตอนที่แบบว่าได้ยินเสียงอุ๋ยจะเป็นลมเนาะ
อาจารย์อุ๋ย
เป็นลมเป็นลมกันหมด
เป็นลมและอีบอสโตนงโตนนอะไรทุกคนแบบขอพรเราสิก็ฉันก็เลยบอกว่าทุกคนหยุดหยุดถ่ายตากล้องทุกคนหยุดถ่ายแล้วลงไปกราบซะไปขอพรซะเสียงมาจากไหนก่อน
ค่ะ
อืม
เออ
ได้ยินทุกคน
มาใน in-ear คุณแม่
นี่
เข้ามาในหูคุณแม่คนเดียว
เพราะคุณแม่ใส่ wireless อยู่ไง แล้วก็มี in-ear
อ๋อ
มาถึงแล้วทำไมไม่กราบขอพรเราก่อนฉันสั่งปิดกองทั้งๆที่พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะเธอเนาะ
แต่มืดแล้วด้วยตอนนั้นพี่มดดำบอกปิดกล้องปิดกล้องเราก็รีบขอพรทุกคนเลยด่วน
ปิดกล้องปิดกล้องเดี๋ยวนี้
อืม
กราบถ้าสมมติฉันไม่ได้ยินคนเดียวอ่ะ ฉันจะหาว่าฉันโอเคตาหูมาก
อืม
ทุกคนรู้สึกหมดแกก็เห็นทั้งกองลงไปกราบไหมแล้วปรากฏจนในที่สุดคนที่มาด้วยบอกพี่มดผมลืมบอกครับตรงเนี้ยหลวงปู่วงหลวงปู่วงซึ่งมรณภาพไปนานแล้วนะ
โอ้ ครับ
เคยสั่งเอาไว้ว่าจุดผ่านของเขานะใช่ไหมเขาบอกไงนะ
เขาบอกว่าจุดตรงนั้นก็คือเป็นจุดที่เขาจะมานั่งขอพรทำสมาธิทำวิปัสสนา
เจออะไรอีกเยอะแต่แค่กลับมาเรายังไม่ได้มีโอกาสคุยกับใครสักคนเนาะ
เจอทุกคน
ไปร้อยคนขึ้นไปประมาณสักเจ็ดสิบขึ้นไม่ถึงสักสามสิบสี่สิบ
เจ็ดสิบค่ะแล้วก็ถอด
อืม
อืม
แต่ทุกคนกลับมาเจอหมดอะแต่ใครจะเจอกับอะไรแค่นั้นเองอะ
ตอนบวงสรวงก็เกิดเหตุอยู่ดีๆโดนโดนบินไม่ได้แล้วก็ต้องตกลงมา
โดนตกอะ
และตกตรงคำที่ว่าพอเขาขอพรเขาบอกว่าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่อือลือปุ๊บตกเลยค่ะตกแบบไม่มีสาเหตุและตกแบบว่าตรงนั้นคนนั่งยืนกันเยอะมากแต่ตรงที่ตกเนี่ยไม่มีใครโดนเลยไม่มีใครเป็นอันตราย
แล้วชาวบ้าน แอนนาชาวบ้านก็ถือว่าการคือเจอเจอพญานาคปู่อือลือเป็นเหมือนเรื่องปกติเนาะเธอเนาะเพราะเขาเจอกันตลอดโอเควันหลังเดี๋ยวเธอค่อยมาเล่าด้วยกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่แอนนา
โอ้โฮคุณแม่
ทั้งหมดคือถ้ำนาคาที่ฉันไปพิสูจน์มาแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่เขาจะขึ้นไปแล้วดีหรือเปล่า ขอร้องอย่างนะฮะแป้งทองคำเปลวอย่าคิดเอาขึ้นไป
อืม
เพราะคุณจะไม่สบายกลับมาแน่นอนเคยมีคนเนี่ยเอาทองคำเปลวหรืออะไรขึ้นไปแล้วกลับมาป่วยนะฮะใจอ่ะอย่างเดียวพอแล้ว
ไปกับคำอธิษฐานอย่างเดียว
อืม
พอแล้วอย่าพิธีกรรม
กับ
อืม
มันจะลุ
อย่าไปเล่น
อืม
อย่าไปลองอย่าไปจิตสัมผัสเยอะ เพราะอันเนี้ยมึงจิตสัมผัสแล้วมึงตายจริงเขาเคยเชื่อว่ามีเด็กคนหนึ่งอ่ะเวลาที่เขาจะหาคนเฝ้าถ้ำบนเนี้ยเมื่อไม่นานป่าไม้แล้วฉันฟังว่าไงรู้ป่ะ
อืม
อยู่ดีๆมีเด็กคนหนึ่งมาเลือกที่จะผูกคอตายบนเนี้ย
อืม
สิ่งที่เราก็ขนศพลงไปไม่ได้ในที่สุดเขาต้องทำไงรู้ไหมฮะ
ทำไงคะ
เด็กคนนี้เขียนไว้เลยว่าช่วย เอาศพผมโยนทิ้งเข้าไปในถ้
ก็เฝ้าถ้ำไป
อืม
ำก็เฝ้าถ้ำไปเลยถูก
เลย ใช่
บางคน
อืม
ต้องเฝ้าไปเลย
ทุกวันนี้เขายังเลือกคนไปเฝ้าถ้ำอยู่เลยนะ
อา
อังคารคลุมโปง